สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel นะคะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 มีนาคม ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับโชคชะตานะคะสำหรับวาสนาของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะนับตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม ดาวอังคาร ดาวประจำตัวของคุณนั้น จะย้ายเข้าไปสถิตอยู่ในราศีกุม ซึ่งก็เป็นภพพันธุ ดังนั้นก็แปลว่านะคะในเรื่องของการเดินทาง การเข้าสังคมในช่วง 15 วันที่เหลือนี้เนาะมันก็จะมีน้อยลงไปค่ะ และตัวของชาวพิจิกเองนั้นนะคะ คุณก็จะไปใส่ใจไปโฟกัส เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว ญาติพี่น้องมากขึ้นและบางทีต้องยอมรับค่ะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะต้องวุ่นวายกับเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว หรือในบางท่านนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสได้ซื้อหรือขายนะคะบ้านรถที่ดินสินทรัพย์ก็ได้เช่นกัน และถึงแม้ว่านะคะในช่วงนี้ชาวพิจิกจะไม่ค่อยมีเวลาว่าง ไม่ค่อยจะมีเวลาไปหาเพื่อนแต่ก็กลายเป็นว่านะคะเพื่อนฝูงสังคมนั้นจะเป็นฝ่ายที่เดินทางมาหาคุณถึงบ้านแทนนะคะ ก็นับว่าน่าจะเป็นจังหวะที่จะมีผู้คนไปมาหาสู่ชาวพิจิกมากกว่าปกติค่ะ และสิ่งที่โดดเด่นมากๆเนาะสำหรับชาวพิจิกในช่วงระยะเวลานี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นนะคะการชุมนุม การรวมตัวกันของดวงดาวที่โคจรในราศีมีนค่ะและคู่ดาวพระเกตุดาวพระราหูเมื่ออยู่ในราศีธาตุน้ำก็จะส่งผลให้ชาวพิจิกนะคะมีโอกาสนะคะที่จะฝันบ่อยมากขึ้นนะคะเช่นอาจจะฝันว่าได้ไปในสถานที่เก่าๆสถานที่โบราณ ชาวพิจิกนั้นจะมีความฝันที่แม่นยำจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แปลกๆหรือบางทีนะคะคุณก็อาจจะได้เดินทางไปในสถานที่โบราณ สถานที่เก่าแก่นะคะแต่ว่าพอไปครั้งแรกแล้วก็เหมือนกับว่าคุณนั้นเคยได้มาแล้วในครั้งอดีตก็ได้ค่ะ และก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อมีดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรร่วมสถิตอยู่ในราศีมีนนั้นก็จะส่งผลให้ชาวพิจิกนะคะจะมีเกณฑ์จะได้สิ่งของชิ้นใหม่ๆเข้ามานะคะเช่นอาจจะได้มือถือเครื่องใหม่อาจจะได้ข้าวของเครื่องใช้ใหม่และก็ยังแปลว่าคุณนั้นจะเป็นลัคนาราศีที่เฮงที่ปังและก็มีโอกาสจะดวงดีมากกว่าใครเพราะว่าด้วยผลบุญเก่าที่สะสมมาเพราะด้วยจังหวะของโชคชะตาจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นมีโอกาสจะได้เงินหรือจะได้โชคแบบฟลุกๆหลายคนนะคะก็จะมีโชคดีเกี่ยวกับการงานการค้าการขายบางท่านก็อาจจะได้ทรัพย์สินได้รับมรดกจากครอบครัวและสำหรับอุปสรรคศัตรูที่มีมาในช่วงก่อนหน้านี้ที่อาจจะดูหนักหนาอาจจะดูยิ่งใหญ่แต่เมื่อผ่านวันที่15มีนาคมไปได้ก็นับว่าอุปสรรคทั้งหลายนั้นจะอ่อนกำลังลงไปจนไม่สามารถที่จะทำร้ายทำลายชาวพิจิกได้และถ้าหากเราตัดดาวพฤหัสบดีออกไปนะคะดวงดาวที่เหลือโดยส่วนใหญ่นั้นก็ยังจะโคจรอยู่ในมุมที่ดีจะให้ลาภให้ผลเกิดขึ้นกับชาวพิจิกค่ะส่วนดาวมฤตยูที่โคจรเล็งลัคนาเกิดก็มักจะนำพาปาฏิหาริย์มาสู่ชีวิตทำให้เจ้าชะตานั้นจะมีจิตสัมผัสที่แกร่งกล้าถึงเหนื่อยถึงท้อยังไงเมื่อถึงวันใหม่คุณก็จะยังมีแรงลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหาส่วนในเรื่องของโชคลาภเงินทองก็มักจะมาแบบไม่ได้คาดหวังเอาไว้ยังไงก็ตามค่ะชาวพิจิกช่วงนี้เน้นทำบุญใส่บาตรหรือจะสวดมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอย่างสม่ำเสมอนะคะผลบุญที่มีมาสะสมมานะคะก็จะนำพาให้คุณนั้นเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จได้โดยที่ไม่ผิดทางอย่างแน่นอนนะคะ ดวงการงานตั้งแต่ 14 มีนาคมค่ะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกจะย้ายเข้าสถิตอยู่ในราศีมีนและก็จะมีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราชก็แปลว่าดวงการงานของคุณนั้นกำลังจะค่อยๆฟื้นตัวและก็จะพุ่งขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงเด่นในช่วงหลังวันสงกรานต์ดังนั้นนะคะใครที่ทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ขายครึ่งเดือนหลังจากนี้ไปถือว่าชีวิตก็จะเริ่มมีความวุ่นวายเข้ามาหลังจากที่นิ่งๆเงียบๆซบเซามาสักพักใหญ่จากนี้ไปนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่มีอะไรให้คุณจะได้ทำมากขึ้นเรียกว่าจะค้าขายดีมากขึ้นนะคะส่วนคนที่กำลังหางานสมัครงานก็นับว่าช่วงนี้ไปถึงสงกรานต์คุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานใหม่แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่เดิมอยู่ที่เก่ายังไงอาจจะต้องอดทนต่ออีกนิดนึงนะคะเพราะว่าในระยะนี้ผู้ใหญ่เจ้านายจะยังพึ่งพาไม่ได้และภาระการงานที่คุณจะต้องรับผิดชอบนั้นมันก็จะมีเรื่องราวเข้ามาให้ต้องเคลียร์ต้องทำเยอะอยู่พอสมควรการงานอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามาให้คุณต้องแก้ไข และก็จะต้องระวังนะคะเพราะว่าบางทีชาวพิจิกนั้นจะมีเรื่องให้คุณต้องเดือดเนื้อร้อนใจเพราะเด็กเพราะคนที่มีอายุน้อยกว่าจะเข้ามาสร้างความวุ่นวายให้เกิดกับคุณได้นะคะ ดวงการเงินเอาละค่ะถึงแม้ว่าดาวการเงินของคุณจะโคจรอยู่ในภพอริแต่ว่าดวงดาวอื่นๆนั้นจะยังโคจรอยู่ในเรือนที่ดีโดยเฉพาะดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะที่ไปโคจรสถิตในภพปุตตะนั่นก็แปลว่าชาวพิจิกเป็นลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะได้รับลาภผลจะมีโชคมีลาภเข้ามาทำให้สภาวะการเงินการทองของคุณจะยังพอหาได้หมุนได้พ่อค้าแม่ขายก็มีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนหรือจะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นส่วนคนที่ทำธุรกิจนะคะถ้าอยากขยับขยายนะคะก็ถือว่าช่วงนี้จะไม่ติดขัดอะไรและก็ถือว่าคุณนั้นจะโชคดีจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือแต่ก็ต้องยอมรับเช่นกันนะคะว่าเงินทองที่ได้มาในช่วงนี้อาจจะยังเก็บรักษาไว้ไม่ค่อยอยู่เพราะชาวพิจิกนั้นก็จะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะและบางทีคุณจะต้องเอาเงินที่มีไปคอยแก้ไขปัญหาในชีวิตและเมษายนนะคะเดือนหน้าก็จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเกี่ยวกับการติดขัดเกี่ยวกับปัญหาทางการเงินที่คุณมีค่ะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนาะชาวพิจิกถือว่าครึ่งเดือนหลังจากนี้ไปคุณจะยังพอหาเงินได้หมุนได้มีให้ใช้จ่ายเพียงแต่อาจจะไม่ได้เหลือให้เก็บออมนะคะและใดๆก็ตามนะคะการที่คุณมีคู่ดาวพระเกศราหูอยู่ในราศีมีนนั้นก็แปลว่าคุณจะยังมีโอกาสที่ดีนะคะในเรื่องของลาภผลมีโอกาสจะได้ลาภลอยและการที่คุณไปไหว้พระขอพรนะคะหมั่นทำบุญสร้างกุศลก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยหนุนส่งทำให้คุณมีโอกาสจะได้รับโชครับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ดวงความรัก ดาวศุกร์นะคะซึ่งเป็นดาวความรักของชาวพิจิกโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดีค่ะส่งผลให้คนที่ยังโสดก็มีเกณฑ์จะได้พบรักนะคะเรียกว่าจะมีแม่สื่อแม่ชักหรือคนในบ้านอาจจะพามาให้ได้รู้จักกันและอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์บางอย่างนะคะจะทำให้คนคนนั้นจะเข้ามาหาคุณถึงที่บ้านเลยก็ได้เช่นกันสำหรับในท่านที่มีคู่มีแฟนถือว่ามีเกณฑ์จะได้ไปเยี่ยมพ่อตาแม่ยายพ่อปู่แม่ย่าหรืออาจจะได้เปิดตัวนะคะแนะนำให้คนในครอบครัวจะได้ทำความรู้จักกับคนรักของคุณก็ได้ส่วนคู่ที่แต่งงานกันมานานนะคะระยะนี้ก็จะอยู่ติดบ้านจะจัดตกแต่งบ้านเรือนให้สวยงามหรือบางทีแฟนของคุณนั้นก็ค่อนข้างจะหวงข้าวหวงของในบ้านมากเป็นพิเศษนะคะ ดวงสุขภาพ เอาละค่ะชาวพิจิกคะยังไงเนาะในช่วงนี้แม่หมอขอให้คุณนั้นจะต้องระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดภายในบ้านเรือนในที่อยู่อาศัยนะคะเอาล่ะใครที่จะปีนป่ายขึ้นที่สูงหรือจะต้องเดินขึ้นลงบันไดก็ขอให้เดินช้าๆอย่ารีบอย่าเร่งเพราะมีโอกาสที่คุณจะพลาดตกหรือว่าจะลื่นล้มก็ได้ส่วนเรื่องของความป่วยไข้ไม่สบายนั้นเอาล่ะในช่วงนี้อาจจะเกิดขึ้นกับลูกหลานบริวารนะคะกับเด็กๆนะคะและคุณนั้นอาจจะต้องเป็นธุระพาไปรักษาหรือว่าพาไปหาหมอก็ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมปี 2567 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดนะคะที่คุณใจดีกว่านั้นจะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรืออาจจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 Channel นะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ